สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทีวีจอเหนือ รายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในภาคเหนือค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิถีชีวิต วัฒนธรรม ภูมิปัญญา และเรื่องราวต่างๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นในภาคเหนือ ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ และรายการทีวีจอเหนือแห่งนี้ ยังมุ่งมั่นที่จะตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนภาคเหนือเป็นสำคัญค่ะ ช่วงแรกวันนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดพิษณุโลกกันค่ะ ไปดูวิถีชีวิตของคนเรือนแพที่นั่น ซึ่งตอนนี้เขากำลังประสบปัญหาค่ะ เนื่องจากการขยายตัวแล้วก็การพัฒนาของเศรษฐกิจ รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาวะแวดล้อม ส่งผลทำให้จำนวนเรือนแพนั้นลดลง และอยู่กันอย่างกระจัดกระจาย ส่งผลทำให้จังหวัดพิษณุโลกได้ทำการจัดระเบียบของเรือนแพขึ้น ไปติดตามชมชีวิตของชาวเรือนแพที่นั่นกันค่ะ
ภาพเรือนแพที่ตั้งอยู่สองฝั่งลำน้ำน่านจากทิศใต้ไปทางทิศเหนือ บริเวณสถานีรถไฟจังหวัดพิษณุโลกที่มีผู้ถ่ายภาพทางอากาศไว้แต่ไม่ได้ระบุวันเวลาปัจจุบันภาพที่เห็นอยู่นี้ได้กลายเป็นอดีตไปแล้วเพราะปัจจุบันเหลือเรือนแพในแม่น้ำน่านเพียงสามสิบกว่าหลังเท่านั้นทั้งทั้งที่เรือนแพยังเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่อยู่ในคำขวัญของจังหวัดพิษณุโลก สำหรับเรือนแพที่เหลืออยู่ส่วนใหญ่จะอยู่กันอย่างกระจัดกระจายจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทางเทศบาลนครพิษณุโลกได้มีคำสั่งให้ชาวแพ ย้ายไปอยู่บริเวณถนนพุทธบูชาช่วงเชิงสะพานสุพรรณกัลยาแต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย ลุงมนัสกาดบำรุงเป็นหนึ่งในครอบครัวชาวแพที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบันเล่าว่าครอบครัวของแกเป็นชาวแพรุ่นหลังที่เพิ่งอพยพลงมาอยู่เรือนแพไม่ถึงสิบปีโดยก่อนหน้านี้ได้เช่าอยู่บนบกเดือนละแปดร้อยบาทไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ เมื่อเห็นว่าบ้านในเรือนแพอยู่ได้โดยไม่ต้องเช่าดังนั้นจึงนำเงินที่เก็บหอมรอมริบไว้มาสร้างเรือนแพ และอยู่จนถึงปัจจุบัน
เราก็อยากเป็นส่วนตัวของเราไง
ครับ
บ้านก็ก็ต้องเป็นแพก็แพเราแหละทีเนี้ย
อืมเอาลงลงมานี่เราไม่ต้องเสียค่าเช่าอะไรใช่ไหม
ไม่ต้อง เราไปซื้อไม้ซื้อตอกมาทำเอาจ้างเขา
ครับ
จ้างเขาปลูกซะ
การใช้ชีวิตเรียบง่ายทำให้ลุงมนัสยืนยันว่าจะไม่ยอมย้ายเรือนแพไปอยู่ตามที่เทศบาลนครพิษณุโลกจัดระเบียบไว้เพราะเห็นว่าคำสั่งดังกล่าวจะทำให้วิถีชีวิตของชาวแพเปลี่ยนไปที่สำคัญพวกเขาจะไม่มีอิสระในการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะการจัดให้ชาวแพ อยู่ห่างกันเพียงสองเมตร
ถ้าอยู่ห่างๆกันนี่มันมันเอิ้นกันไม่ค่อยได้ยินกันหรอก
ครับ
จะเปิดเพลงฟังจะอะไรก็ มันก็ห่างกันหน่อย
ก็เป็นเรื่องส่วนตัว
เป็นส่วนตัว
แต่ถ้าใกล้กัน
ถ้าไกลกันนั่นนั่นแหละ อยู่ฝูงเดียวก็เลยก็เอาก็เลย
ไอ้นั่นก็เปิดเพลงอีกเพลง
เออ ได้ไอ้คนก็วงเล่าอีกแล้ว
นอกจากปัญหาดังกล่าวแล้วตอนนี้ชาวแพยังต้องการให้หน่วยงานของรัฐเข้ามาดูแลก็คือเรื่องของไฟฟ้าประปาและห้องน้ำห้องส้วมที่สำคัญคือการเปิดปิดน้ำในเขื่อนลงแม่น้ำน่านซึ่งเป็นอันตรายอย่างมากสำหรับชาวแพ ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกบอกว่าตอนนี้ทางจังหวัดกำลังตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการอนุรักษ์เรือนแพให้คงอยู่กับชาวพิษณุโลกขณะเดียวกันก็จะระดมปราชญ์ชาวบ้านที่อยู่เรือนแพมาตั้งแต่ดั้งเดิมมาให้ความรู้เกี่ยวกับการสร้างเรือนแพตลอดจนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวแพในอดีต
ถ้าเราจะมีขึ้นมาใหม่เนี่ยจะเอามุมไหน แล้วต้องวางผังวางแผนให้ต้อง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 เยี่ยมจะแค่เป็นแพให้พักผ่อน โดยไม่ไม่ไม่ใช้อะไรเลยที่เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกหรือว่าเรื่องที่มันทำให้เสียหายต่อต่อน้ำได้ไหมต้องไปศึกษาก่อน
ถึงแม้จะต้องรอการศึกษาจากคณะอนุกรรมการและปราชญ์ชาวบ้านแต่สิ่งหนึ่งที่ทางจังหวัดมีแนวโน้มที่จะทำก็คือการสร้างเรือนแพในลักษณะที่เป็นโฮมสเตย์ตลอดจนเป็นสถานที่พักผ่อนและประชุมสัมมนาต่างๆส่วนเรื่องที่หลายคนกังวลว่าการทำเรือนแพจำนวนมากอาจจะทำให้เกิดมลภาวะเป็นพิษโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้ห้องน้ำห้องส้วมและการทิ้งขยะต่างๆลงในแม่น้ำน่านนั้นทางจังหวัดก็มีการเตรียมหาวิธีป้องกันไว้แล้ว
เครื่องบินน่ะ เครื่องบินบนอากาศ เขายังมีเครื่องสุขภัณฑ์ ถ้าเราเราฉันใดในน้ำถ้าเรามีสุขภัณฑ์ดีๆมันก็ไม่จะไม่ซ้ำมันก็ไม่ไม่เป็นมลพิษ น้ำหมูกน้ำมันอะไรต่างๆเราไม่ต้องจำเป็นต้องใช้มันอะไรต่างๆเราเพียงแล้วก็ไปพักไปนอนแล้วไปรับประทานต่างๆ
ส่วนเรื่องของไฟฟ้าประปานั้นทางจังหวัดก็ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจังโดยเฉพาะการตรวจสอบระบบต่างๆบนเรือนแพ ถึงแม้ทางจังหวัดจะพยายามจัดระบบให้ชาวแพไปอยู่รวมกันเพื่อความเป็นระเบียบสวยงามแต่ชาวบ้านกลับมีมุมมองที่แตกต่างโดยเฉพาะการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายไม่ต้องมีกฎเกณฑ์มาบังคับ